สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนใช้งานครับเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช จุด ซี โอ เอ็ม กันครับก็เป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์ครับเพิ่มยอดติดตามนะที่ผมใช้อยู่ประจำนะตอนนี้ครับก็มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับผม ก็มาที่เว็บไซต์กันเลยนะพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ครับขีด ที เอช จุด ซี โอ เอ็ม ตามนี้เลยนะครับใน Google ก็จะเจอเว็บไซต์นี้เว็บไซต์แรกเลยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้ description ผมก็ได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่แล้วหน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกครับหรือว่าอยากสมัครสมาชิกก็สังเกตคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้ครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะให้เราใส่ข้อมูลในการสมัครนะครับทั้งชื่อผู้ใช้งานครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็สองช่องนี้ติ๊กเป็นเลขถูกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ส่วนผมก็สมัครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็กดคำว่าดูชีก็ใช้งานเนี่ยตรงนี้ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานแล้วก็ รหัสผ่านนะครับที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะถ้ามันมีให้อ่าแก้ reCAPTCHA นะครับ อ่ะแล้วก็กดคำว่าลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอเข้ามาหน้าต่างแบบนี้ก็คือล็อกอินผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็มาสังเกตคำว่าหมวดหมู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับก็จะมีทั้ง Facebook ครับเขาก็จะเรียงให้เนาะแล้วก็อ่า YouTube ครับ TikTok Instagram นะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีรวมถึงของอ่า in เขาเรียกว่าอะไรนะ Twitter นะครับแล้วก็อ่าทำ เอส อี โอ YouTube นะครับผมนะ แล้วก็ เอส อี โอ ของ Google ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะถ้าใครอยากใช้งานอ่าตัวไหนก็ลองมาใช้งานกันได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเรื่องของการกดไลค์คนไทยครับไม่ใช่กดไลค์ธรรมดาเราเป็นการกดไลค์อิโมจินะครับผมนะรูปแบบใหม่เนาะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะครับผมนะ คำว่าคนไทยนะครับ อ่าฟูดอ่าถูกใจโฟสรูปคนไทยเทมีตัวตนครับแล้วก็กดเข้าไปเนาะ แล้วก็สังเกตตรงบริการนะครับตรงนี้ก็จะมีอ่าให้เราเลือกไลค์ธรรมดาเนาะก็เป็นไลค์ธรรมดาปกติครับก็คือกดไลค์เองเนาะแล้วก็เลือกอิโมจิได้ด้วยนะเอาอิโมจิแล้วครับอิโมจิหัวเราะอิโมจิว้าวอิโมจิเศร้าอิโมจิกดก็มีเลือกให้ครบเลยเนาะ อ่ะผมก็จะเป็นการยกตัวอย่างให้ดูเป็นการกดว้าวคนไทยแล้วกันนะครับ ก็เลือกตอนอ่าให้ตรงประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายลักษณะให้เรียบร้อยก่อนก่อนสั่งซื้อเนาะตัวนี้ก็จะเขียนว่าลิงก์ที่ถูกต้องมันจะเป็นยังไงครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมเปิดโฟนเป็นสารด้วยทำการปั๊มเนาะแล้วก็ไปที่ Facebook ของเรานะครับ แล้วก็สามารถเลือกหาโฟนที่เราต้องการปั๊มเลยนะผมก็ไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการปั๊มด้วยครับแล้วก็สามารถปั๊มให้เพื่อนๆหรือว่าปั๊มให้ใครได้นะเพราะว่าเราใช้แค่ลิงก์ในการปั๊มครับปลอดภัยแล้วก็ไม่เสี่ยงไอ้เขาบินแน่นอนนะครับ แล้วก็มาหาโฟนของเรานะตัวนี้ครับผมก็อาจจะยกตัวอย่างโฟนนี้แล้วกันนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเนาะ ตัวนี้ก็ลิงก์ก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยครับเน้นย้ำนะอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะให้เรียบร้อยนะครับเป็นรูปโลกแบบนี้เนาะ ก็กดคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับแล้วก็มาใส่ลิงก์ตรงนี้นะคำว่าลิงก์แล้วก็อ่าใส่ลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเวลาขั้นต่ำอ่าขั้นต่ำในการปั๊มเนาะอยู่ที่แปดสิบครับสูงสุดหนึ่งร้อยเนาะ ก็ใส่ไปเลยครับแปดสิบนะครับประกันอยู่ที่ สี่จุดสี่ บาทครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับรอขึ้นสักครู่นะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีในการปั๊มนะครับผม บอกเลยว่าบริการครับเว็บไซต์นี้รวดเร็วแน่นอนครับตอนนี้จะสังเกตว่ายังไม่มีคนไทยมากดเนาะ ยังไม่มีการกดว้าวนะครับ ตอนนี้ก็รอระบบทำการสักครู่นะครับผม แล้วก็สามารถมาติดตามประวัติการซื้อของเราได้ตรงนี้เนาะถ้าเสร็จแล้วมันก็เขียนคำว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้ครับแล้วก็สั่งซื้อเข้ามาใหม่เลยเนาะ ตรงนี้จะเป็น ประวัติการซื้อก็คือจะแสดงอ่าลิงก์ที่เราซื้อไปครับเลขที่ ไอ ดี นะวันที่ครับแล้วก็บริการที่เราเลือกเนาะค่าบริการที่เราเสียไปก็จะอ่าละเอียดจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็การเติมเงินเนาะใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับก็มาคำว่าเติมเงินนะครับผมก็จะสอนเติมแล้วกันเนาะก็สามารถเติมได้ทั้งสามช่องทางครับสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็ Ang Pao Wallet นะครับผม ก็ประวัติการเติมเราก็อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยเนาะ เรามาเช็คคำว่าตอนนี้ขึ้นยังครับโอเคตัวนี้ก็อะไรขึ้นมาสองร้อยสิบห้าคนเนาะแล้วก็ไปดูครับว่าเป็นคนไทยจริงไหมเนี่ยผมมาว้าวมาเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีแถมนิดหน่อยเพราะว่าเราสั่งไปประมาณอ่า แปดสิบคนนะตอนนี้ก็ขึ้นมาแถมมาสี่คนก็ยังดีผมนะ อ่าตัวนี้ก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษครับแต่เป็น account คนไทยเนาะ ตัวนี้ก็ยังมีตัวตนแน่นอนครับยังลงปกติยังลง story อยู่ปกตินะก็เป็น account จริงครับมีตัวตนแน่นอนเนาะ นี่ขึ้นมา แปดสิบเจ็ดก็ถือว่าแถมเยอะมากๆแถมประมาณสิบนะผมนะครับสิบไลค์ประมาณนี้ครับอาจจะไม่ถึงเนาะ ไลค์แปดไลค์เก้าไลค์นะครับ แล้วก็กดให้ดูว่ามีตัวตนแน่นอนครับยังลง story ปกติเนาะ อันนี้ก็เป็นคนไทยทั้งหมดครับไม่มีชาวต่างชาติมาผสมแน่นอนนะครับบริการว่าบริการนี้เนาะ ก็ใครที่อยากใช้งานผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ครับกับเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เนาะหรือว่าจะพิมพ์ใน Google ก็ได้ผมประมาณนี้เลยเนาะ ตอนนี้ไม่มีอะไรครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม